สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหา กล้องยี่ห้อ Eagle Eye นะครับผม ตัวนี้จะมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ อาการก็คือไม่สามารถดูสดได้ครับผม ดูสดไม่ได้ครับผม ตัวแอปจะดูผ่าน แอปที่ชื่อว่า ไอ ซี นะครับผม ไอ ซี ซี มันจะ C สองรอบเนาะ ไอ ซี ธรรมดาแล้วก็ C ที่แปลว่ามองเห็นเนาะ นี่ครับผม อาการก็คือ พอกดดูสดเนี่ยครับผม มันจะดูได้บ้าง ดูไม่ได้บ้างครับผม คือถ้ามีอาการอย่างนี้ครับผม นี่เห็นไหมมันเข้ากล้องไม่ได้ เดี๋ยวลองผมจะเอาออกนะ เนี่ยมาแล้วครับผม เนี่ย Memory Card อันนี้คือถ้าดูสดได้เนี่ย แผนภาพซ้ายขวาได้นี่ ก็แสดงว่ากล้องไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม นี่ กล้องไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ที่เป็นที่ Memory Card ครับผม ถ้าใครเจอ อาการนี้ก็ลองใช้ Memory Card อันใหม่ครับผม ดูครับผม ตอนนี้ผมลองใส่ของผม ที่มันเป็นหกสิบสี่ เพราะตัวที่มันเสียมันจะเป็น สิบหก เห็นไหมครับ สิบหก ตัวที่เสียจะเป็นสิบหก เนี่ยพื้นที่จะขึ้นมาเลย แต่ปุ๊บขึ้นมาเลย อืมเล่นย้อนหลังก็จะขึ้นมาเลยครับผม อันที่เราเคยบันทึกมาแล้ว ตอนสองทุ่ม สองทุ่มสามทุ่มเนี่ยครับผม นี่ตัวนี้ เรียบร้อยครับผม เผื่อเป็นแนวทาง